มีรายงานล่าสุดนะครับจากทางศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยว่าคุณแก้วขวัญ วัชโรทัยเลขาธิการพระราชวัง ได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้วที่โรงพยาบาลศิริราชจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดครับซึ่งทางคุณแก้วขวัญ วัชโรทัยเลขาธิการพระราชวังได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมีการผ่าตัดและอยู่ในความดูแลของแพทย์มาระยะหนึ่งแล้วแต่ด้วยความเป็นสูงผู้สูงอายุแล้วก็เกิดอาการสำลักติดเชื้อติดเชื้อเป็นครั้งเป็นคราวล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันและจากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสองนาทีครับซึ่งคุณแก้วขวัญ วัชโรทัยเกิดเมื่อวันที่สามกันยายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นบุตรของพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียนหรือกาดวัชโรทัยกับท่านผู้หญิงอนุรักษ์ราชมนเทียนหรือคุณพัววัชโรทัย คุณแก้วขวัญสมรสกับท่านผู้หญิงเพ็ญศรีวัชโรทัยมีบุตรธิดาด้วยกันสามคนด้วยกันครับนี่คือข่าวล่าสุดที่นำเสนอในเที่ยงนี้ครับ